ครับ ก็วันนี้มาเจอกันหน่อยนะ เรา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 เทรดเทรดเทรดที่เอ้ยตอนนี้ต้องเลือกตอนนี้ ทีเฟกอะเก็บไว้ก่อนเพราะปิดไปแล้วเดี๋ยวสองร้อยแปดสิบแปดตอนนี้มาลุ้นทองก่อนนะ ทองมันลงไปเยอะมากเลยเดี๋ยวให้ดู อู้ไม่ใช่ทีเฟกเป็นทอง เออ เห็นว่าทำมันทำจุดมันมันลงไปถึงสี่เจ็ดสองเจ็ดจุดสามนะ เออ เนี่ย ลงไปเยอะมากเลย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ปิดเหลือไม่กี่จุดอะเออ ปิดปิดลบอยู่สามสิบห้าจุด แต่ความจริงมันลงไปเยอะกว่านั้นนะ แอดมินก็ระหว่างที่ลงไปเนี่ย แอดมินก็ซื้อขายขายเยอะเลยเนี่ย กี่หน้าเนี่ยไม่รู้ <laughs> เยอะมากเลยเนี่ย ซื้อขายซื้อขายซื้อขายอ่ะ เออ เยอะมาก พูดพูดง่ายๆเลยคือนอนตีสามอ่ะ เกือบตีสามอ่ะ เหลือสิบนาทีก็ไม่ไหวแล้ว ยอมนอนดีกว่า <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะ เนี่ย ก็คือสุดท้ายแล้วอ่ะ ก็จะได้ได้ได้ก็กลายเป็นมีทองอยู่ยี่สิบเอ็ดสัญญานะ ยี่สิบเอ็ดสัญญา เคยมีเกือบสี่สิบ เนี่ยยี่สิบเอ็ดสัญญาก็ประมาณสามสิบเอ็ดล้านใช่ไหม สามสองล้านอ่ะยี่สิบเอ็ดจุด อันนี้อีกครึ่งหนึ่งอีกอีกหนึ่งสัญญาทองเล็กอ่ะ เออ มีทองอยู่สามสองล้านนะตอนเนี้ยก่อนอันเนี้ย แต่ว่าตอนที่มันลงไปลึกๆอ่ะ ลงไปลึกๆอ่ะแอดมินมีถึงยี่สิบห้าสัญญานะ ประมาณเกือบสี่สิบล้านบาทอ่ะ เออ ตอนนี้เท่ากับว่าแอดมินอ่ะมีทองเยอะมากเลยสี่สิบเกือบสี่สิบสามสิบถึงสี่สิบล้านนะ เออ ถามว่าขาดทุนไหมก็ขาดทุนอยู่ แต่ไม่ซีเรียส ไม่ค่อยซีเรียสคือ คือ คือสะสมทองแล้วก็ควบคุมต้นทุนให้ดีนะ ควบคุมต้นทุนให้ดี คือยิ่งลงลงมาอย่างเงี้ย เราต้องซื้อซื้อเก็บไว้แล้วก็ ความจริงอ่ะ มันการเทรดทองเนี่ย มันง่ายมากเลยนะ ถ้านับดูดีๆอ่ะ มันจะมีแบบ มีแบบนิดนึงแบบเทคนิคนิดนึงง่ายๆ เคยบอกไปตั้งนานแล้ว ถ้าทำตามแอดมินอ่ะก็กำไรแล้ว ก็คือ สมมุติถ้าเกิดทองมันทำจุดสูงสุดเท่าไหร่อ่ะ นับมาเลยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซื้อก่อน แล้วก็สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นี้แหละ อย่างตอนเนี้ยแอดทองอ่ะมันลงมาสิบห้า สิบหกเปอร์เซ็นต์นะประมาณนะสิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะสิบห้าถึงยี่สิบอ่ะแต่ไม่เกินยี่สิบประมาณเนี้ยมันลงประมาณนี้นะ ก็ก็ก็ทยอยเก็บอ่ะไล่เก็บตามตามระดับราคาไว้ ก็จะไม่โดนเยอะก็จะไม่โดนบางคนอาจจะแบบเครียดอะไรเงี้ยไม่ต้องเครียด ถ้าเล่นตามแอดมินไม่ต้องเครียด ดักตามเนี้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เออแต่แต่ข้อแต่คือทองอ่ะ การลงอ่ะ มันลงวันเดียวมันลงมันลงวันเดียวถึงเลย <laughs> สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงเลย ลงมาสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง คือไม่ต้องรอไม่ต้องคิดมันมันมันแปลกก็ตรงเนี้ยแต่ก่อนอ่ะมันไม่ได้ลงอย่างนี้อย่างนี้ไง กว่าจะทั้งสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันหลายวันไง มันหลายวันน่ะกว่าจะถึง แต่นี่คือวันเดียวถึงเลย <laughs> เออ แต่ก็ต้องดูนะ บางทีอ่ะมันลงวันเดียววันสองวันถึงอ่ะเรียกว่าสองวันแล้วกัน เพราะว่าบางทีมันมันสองคืนอ่ะ ถึงจะถึง แต่อยากจะบอกว่าเวลามันลงเร็วอย่างเงี้ยนะ เวลามันเด้งก็เด้งเร็วนะ บางทีอ่ะมันลงเร็วแล้วก็เด้งเร็วนะ ต้องดูดีๆ บางทีมันเด้งก็ปรับปรับปรับก็เด้งเลยอะไรเงี้ย เออ ก็คือต้องระวังดีๆ แต่ถ้าเกิดเล่นตามแอดมินเนี่ยไม่ขาดทุนหรอก เล่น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 ตาม step อะ ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบดูไปเรื่อยๆอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วแต่แอดมินใช้อย่างเงี้ย ถ้าถ้าเล่นตามเนี้ยจะต้องคนจะต้องเผื่อเงินไว้ อย่างแอดมินอ่ะมันเหมือนจะมีเงินอยู่มาสิบแปดล้านนะ ตอนนี้เหลือสิบแปดล้าน ตอนจำได้เคย peak ๆไว้ประมาณยี่สิบเอ็ดล้าน เออ แล้วทีนี้เราปิด ทีเฟกไปอะไรเงี้ย แล้วก็ขาดทุนทองไปบ้างอะไรเงี้ย จากสิบเก้าล้านก็อาจจะเหลือสิบแปดจุดเจ็ดล้านเนี่ย แต่ว่าข้อแรกมาด้วยการที่ว่าเรามีทองราคาถูกนะ ห้าร้อยกว่าจุดอ่ะ เออ ห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดนี่คือต้นทุนเรา เออ เนี่ย คือ คือพยายามจะซื้อขายซื้อขายเพื่อให้ต้นทุนมันใกล้เคียงกับราคาตลาดมาให้สุด ตอนนี้ก็คือถือว่ามีทองยี่สิบเอ็ดล้าน แล้วนะ โอเค มันอาจจะเป็นตัวเลขแดงๆหน่อย ไม่ไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก แอดมินไม่ได้สนใจนะ คือ คือ คือขอแค่ว่าเรามีของในราคาที่สมเหตุสมผล แล้วก็รอมันขึ้นไป ถ้าเกิดมันขึ้นไป เจ็ดพัน อ่ะ แอดมินรวยนะ <laughs> บอกเลย เออ เพราะว่าแอดมินมีสามสิบล้านอ่ะ ลองดูคิดดูอ่ะ ตีไปกี่เท่าไหร่อ่ะ แอดมินขึ้นมาก็มีของทยอยขายได้ทั้งหลายระดับราคา คือถ้าเกิดมันอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันค่อยๆขึ้นไป แอดมินก็ค่อยๆปลดไป ยี่สิบเอ็ด สัญญาก็ลดลงมาเรื่อยๆ เออ นั่นแหละ จะบอกไว้ว่าก็ประมาณนี้แหละ ที่แอดมินเทรดทองอ่ะ แล้วก็ถามว่า มันลงมาอย่างเงี้ย มันจะลงต่อก็ได้นะ ไม่มีไม่ซีเรียสอ่ะ เพราะว่าแอดมินก็ยังพอก็ยังทยอยซื้อได้ต่อ หรือจะขึ้นไปเลยก็ได้ <laughs> คือตอนเนี้ยลงมาแล้วก็เผื่อความเสี่ยงเพราะเงินเนี่ยเราก็ไม่ได้ถอนออกไปด้วย แล้วก็เก็บไว้อ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันใช้มันใช้ margin แค่เท่าไหร่เงี้ย สี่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 ล้านกว่าอะไรเงี้ย เออ ใช้ margin อยู่อยู่สี่ล้านกว่า แต่เท่าที่ดูตรงนี้นะ เหลืออีกตั้งบานไทย ยังได้อยู่ แอดมินว่ามันซื้อได้ แอดมินซื้อได้ถึงสี่สี่พันห้ายังสบายเลย เฮ้ย ใช่ไหมเออสี่พันห้าสบาย เออ เนี่ยเห็นไหมมันมี เนี่ยให้ให้ดูสดเลยนะ เพราะว่าแอดมินเนี่ยเทรดนับเป็นวินาทีนะ เออ แล้วก็นอน แล้วก็เทรดไปทำอย่างอื่นไปอ่ะ ต้องมานั่งประกอบนู่นประกอบนี่ ประกอบตู้เย็นประกอบทีวีประกอบอะไรเงี้ย <laughs> ประกอบเครื่องซักผ้าเนี่ย ประกอบไปแล้วก็เทรดไป เอาไว้เอาเอามือถือเนี่ย วางไว้บนกล่องอ่ะ กล่องกล่องประกอบตู้เย็นอ่ะ เออ แล้วแล้วก็แล้วก็เทรดไปเรื่อยแล้วก็กลับมาอาบน้ำเสร็จก็มาดูต่อแล้วก็ดูจนถึงดูไปเรื่อยๆอ่ะมัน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 เคลื่อนไหวเร็วมากอ่ะ จนถึงนาทีสุดท้ายอ่ะ ถึงประมาณเกือบตีสามไอ้ไม่ไหวแล้วง่วงนอน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าใช่ไหมเออ เนี่ยแหละ จะบอกให้ฟังว่าประมาณเนี้ยประสบการณ์การเทรดทำกำไรแค่นี้แหละตัดคลิป